สวัสดีครับธีรทัศน์นะครับ ก็เป็นปัจจุบันเป็น ผู้อำนวยการบริหารของบริษัท Trading Company คือบริษัทจัดจำหน่าย ซึ่งผมเองก็ รับทำ trading สินค้าไปที่ต่างๆทั่วโลกนะครับ ทีนี้จากประสบการณ์เนี่ยด้วยการเดินทางไปทั่วโลก ผมเองโดยรสนิยมส่วนตัวเนี่ย ชอบใช้ลองใช้พวกสบู่ยาสีฟันยาสระผมของเมืองนอกแบรนด์ดังๆแบรนด์ไหนผมลองหมดนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อช่วงต้นปี 2019 ผมมาเจออันนี้เลยครับ ยาสีฟันบุปผาวัน จะบอกว่าพอเจอแล้วได้ทดลองใช้เนี่ยติดใจมากเพราะว่า ยังไม่เคยเจอยาสีฟันแบรนด์ไหนนะครับ ที่ 1 แปรงแล้วรู้สึกปากสะอาดมาก 2 สดชื่นมาก 3 รู้สึกว่าพวกคราบต่างๆ ผมเป็นคนดื่มไวน์ดื่มกาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคราบ ต่างๆ ที่อยู่ตามฟันเยอะทีนี้ อันนี้สะอาดมากเลย พอได้ลองใช้ แล้วหลังจากใช้แล้วก็เลยติดมาเลยครับ ตั้งแต่นั้นแบรนด์ต่างๆของเมืองนอกผมเลิกใช้ไปเลย ก็จะใช้แต่บุปผาวันนี่แล้วล่ะครับ ขอบคุณครับ